บรรยากาศสถานีรถไฟเชียงรากน้อยยามเย็นนะครับรถไฟดีเลย์กันทุกขบวนเลยนะครับเนื่องจากฝนตกรถติดนะครับ เอ๊ะรถไฟอยู่บนรางทำไมรถติดได้นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะจุดตัดถนนบางจุดนะครับมีรถค่อนข้างหนาแน่นในวันนี้นะครับ ขบวนสามสี่หนึ่งนะครับกรุงเทพแก่งคอยนะครับ กำลังออกจากสถานีนวนครนะครับเข้าสู่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ ขบวนนี้เป็นขบวนที่สองของรอบเย็นนะครับ ออกจากรามาประมาณทุ่มประมาณห้าโมงสิบนะครับซึ่งก็เลทไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ทำให้มาถึงสถานีเชียงรากน้อยประมาณ สิบแปดสามสิบ นะครับซึ่งก็เลทไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ รถไฟก็ชะลอมาแล้วนะครับชะลอเข้าสถานีนะครับ สี่ห้าห้าแปดนะครับ ขบวนนี้ไม่แน่นมากนะครับเพราะว่าคนขึ้นขบวน สามศูนย์หนึ่งไปกันเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เลยทำให้รถไฟขบวนสามสี่หนึ่งที่ตามมาทีหลังนะครับค่อนข้างจะโล่งนะครับ รถไฟก็คงจะต้องทำเวลาไล่คืนนะครับก็ต้องเร่งความเร็วนิดนึงนะครับ ขบวนสามสี่หนึ่งนะครับกรุงเทพ แก่งคอยนะครับคงถึงค่ำๆนะครับ ประมาณ สิบแปดสามสิบห้า นะครับขบวนรถชานเมืองก็ออกไปเรียบร้อยนะครับ มุ่งหน้าสู่แก่งคอยสระบุรีนะครับ อีกขบวนที่มาถัดจากนี้นะครับก็จะเป็นขบวนค่ำๆนะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นทางรถไฟลอยฟ้านะครับ แบบรถด่วน เก้าเก้าเก้า กันเลยทีเดียวนะฮะ I have some new guy from Bhutan. He lost the way.
สวัสดีครับ <laughs> Yeah,
<laughs> He lost the way to เชียงรากน้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเอ่อ
yeah.
you work in Thailand or just only travel?
Uh, I came here to study, but then I dropped off and I'm trying to find work.
อ๋อ อืม
Yeah,
How long you stay in Thailand now?
around um five, six years already.
Oh, oh, <laughs> so you can talk Thai, I think.
Yeah. Need, need nine, need nine. <laughs> Because I study at international school, I didn't get to like
<laughs> อ๋อ
practice much Thai.
So actually, where you stay in Bangkok or
And uh, in Rama eight, I stayed in Rama eight before, and then recently moved to Rangsit.
Rama eight?
Yeah.
โอ้รามาอ๋อพระรามแปดอ๋อ
Uh,
So uh now you you go to tra- to รามคำแหง just only for for friend or อ๋อ
Friends, yeah. I have my friends who came from Korea to visit here, and yeah, <laughs> I'm going there.
<laughs> โอเค
But yeah, crazy day.
อ่าวันนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ฝนตกก็เดินทางกันลำบากกันทั่วหน้านะครับ ก็ตอนนี้อ่าเพื่อนใหม่ชาวภูฏานนะครับ ก็กำลังรอรถนะครับ จากโบนะครับโอ้รถไฟกำลังมานะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรถไฟสักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ถ่ายขบวนที่สามแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นขบวนสามหนึ่งเจ็ดนะครับสามหนึ่งเจ็ดเป็นดีเซลรางนะครับ จากกรุงเทพไปสถานีลพบุรีนะครับ เป็นขบวนรถไฟชานเมืองรอบเย็นนะครับ ออกจากแถวแถวกรุงเทพรามามาประมาณสัก สิบเจ็ดสี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมาถึงนี่ประมาณ สิบแปดสี่สิบห้า สิบแปดห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ วันนี้รถไฟน่าจะดีเลย์ประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ เป็นขบวนดีเซลรางแค่สามตู้นะครับ นี้เรามาขบวนห้าโมงนะครับ แต่ว่าถ่ายได้ถึงขบวนดึกเลยนะครับขบวนรถไฟชานเมืองสายเหนือนะครับ กรุงเทพลพบุรีนะครับ สามหนึ่งเจ็ด รอบเย็นนะครับ ออกจากกรุงเทพห้าโมงครึ่งนะครับ ไปถึงลพบุรีน่าจะประมาณสักสองทุ่มเศษๆนะมั้งครับ สองทุ่มสามทุ่มนะ ไม่น่าถึงประมาณนี้นะครับตอนนี้แสงก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับขบวนสามหนึ่งเจ็ดก็เปิดโหวตแล้วนะครับตอนนี้ร้านขายของค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ขนาดฝนตกอากาศเย็นๆนะครับ ยุงก็เยอะนะฮะ สามหนึ่งเจ็ดออกไปแล้วนะครับจากเชียงรากน้อยนะครับมุ่งหน้าสู่ คลองพุทธานะครับบางปะอินอยุธยาต่อไปนะครับ แสงน้อยแล้วนะครับเกรนก็จะแตกแตกนิดนึงนะครับ เพื่อนใหม่ชาวภูฐานของเรานะครับก็ขึ้นรถสองห้าเจ็ดหนึ่งไปนะครับไปสู่รามคำแหงนะครับ ก็จะเป็นรถของโบลนะครับก็เป็นแกร็บนะครับเป็น good luck good luck <laughs> ก็ ก็เพราะว่าตอนนี้หาแท็กซี่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันก็ฝนตกแล้วก็รถติดนะครับ ก็ต้องใช้แอปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับโบหรืออะไร Uber อะไรก็ลองเช็คดูนะครับ